สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนภาษาอังกฤษนะครับสำหรับวันนี้นะครับภาษาอังกฤษเราจะมาฝึกพูดภาษาอังกฤษนะครับแต่ละสถานการณ์นั่นเองนะครับก็คือ1สถานการณ์นะครับ1เหตุการณ์เราสามารถพูดว่าอย่างไรได้บ้างนะครับใครที่ยังไม่ติดตามนะครับก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆเกี่ยวกับการเรียนภาษาอังกฤษง่ายๆนะครับโอเคส่วนจะมีประโยคอะไรบ้างนะครับเราไปฝึกกันเลยนะครับ เหตุการณ์ที่1นะครับสถานการณ์ที่1นะครับอย่างเช่นเราจะบอกว่าสวัสดีนะครับประโยคบอกว่าสวัสดีนะครับเราสามารถที่จะพูดว่าอย่างไรได้บ้างนะครับตัวอย่างเช่นนะครับประโยคแรกกันเลยนะครับ Hi Hi สวัสดีนะครับอันนี้ก็ไม่ค่อยเป็นทางการเท่าไหร่นะครับ Hello Hello สวัสดีนะครับอันนี้ก็เป็นทางการขึ้นมานั่นเองนะครับต่อไป Good morning Good morning สวัสดีตอนเช้านะครับอันนี้ก็ใช้บ่อยเช่นเดียวกันนะครับเป็นการสวัสดีตอนเช้านั่นเองนะครับต่อไป Good afternoon Good afternoon นะครับอันนี้ก็คือสวัสดีตอนบ่ายนะครับ ต่อไป Good evening Good evening สวัสดีตอนเย็นอันนี้ก็เป็นการทักทายสวัสดีตอนเย็นนั่นเอง What's up What's up นะครับอันนี้ก็คือจะแปลว่าหวัดดีเป็นไงบ้างนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะไม่เป็นทางการเท่าไหร่เนาะเป็นการทักทายคนที่สนิทกันมากนะครับ What's up What's up นะครับอันนี้ก็คือประโยคนะครับบอกว่าสวัสดีนะครับมีประโยคหลากหลายนะครับให้เรานะครับได้เลือกใช้ครับก็ขอให้ฝึกกันนะครับแล้วก็จำให้ได้นะครับจะได้นำไปใช้ได้เลยนะครับต่อไป ประโยคบอกลานะครับบอกลาภาษาอังกฤษนะครับเราสามารถที่จะพูดว่าอย่างไรได้บ้างนะครับ ประโยคแรกนะครับ bye bye อันนี้ก็คือลาก่อนเนาะ bye นั่นเองนะครับต่อไปนะครับ goodbye goodbye ลาก่อนนะครับ ต่อไป I've gotta go I've gotta go I've gotta go นะครับอันนี้ก็คือฉันต้องไปแล้ว ต่อไปนะครับ see you later see you later see you later นะครับอันนี้ก็คือแปลว่า เจอกันใหม่นะนะครับหรือ see you soon see you soon เจอกันใหม่นะ ต่อไป take care take care take care นะครับอันนี้ก็จะแปลว่าดูแลตัวเองด้วยนะลาก่อน ต่อไป have a good one have a good one ขอให้เป็นวันที่ดีนะครับประมาณว่าลาก่อนบอกลานั่นเองนะครับ have a good one นะครับ bye goodbye I've gotta go I've gotta go see you later see you soon see you soon take care take care have a good one ฝึกกันด้วยนะครับจะได้จำนำไปใช้ได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูประโยคขอโทษกันบ้างนะครับ เราจะสามารถพูดว่าอย่างไรได้บ้างนะครับ ในกรณีที่เราจะขอโทษนั่นเองนะครับ ประโยคแรกเลยนะครับ I am so sorry หรือเราสามารถที่จะพูดเร็วๆได้ว่า I'm so sorry I'm so sorry ครับก็จะแปลว่าฉันเสียใจครับ ต่อไป my apologies my apologies my apologies นะครับ ขอโทษนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางการขึ้นมาไพเราะขึ้นมานะครับ Oh my bad Oh my bad ฉันแย่เองแหละ เป็นความผิดฉันเองแหละนะครับ Oh my bad นะครับ ต่อไป Sorry it was my fault Sorry it was my fault นะครับ ก็จะแปลว่า ขอโทษเป็นความผิดฉันเองนั่นเองนะครับ I must apologize for that I must apologize for that นะครับ ก็จะแปลว่า ฉันต้องขอโทษสำหรับเรื่องนั้นนะครับ I must apologize for that นะครับ ก็คือจะเป็นประโยคบอกขอโทษนะครับ เห็นไหมเราสามารถจะเลือกนะครับ แล้วก็ใช้ได้เลยนะครับ ตามความเหมาะสมนั่นเองนะครับ I am so sorry My apologies Oh my bad Sorry it was my fault I must apologize for that นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือประโยคบอกขอโทษนั่นเองนะครับ ฝึกให้ได้นะครับ จะได้นำไปใช้ได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับในกรณีที่เราจะบอกว่าไม่เป็นไรนะครับ ประโยคบอกว่าไม่เป็นไรนะครับ เราสามารถที่จะพูดว่าอย่างไรได้บ้างนะครับ ประโยคแรกเลยนะครับ You are welcome You are welcome นะครับ ด้วยความยินดีนะครับ ก็คือไม่เป็นไรนะครับ ด้วยความยินดีนั่นเองนะครับ ต่อไป That's all right That's all right นะครับ ก็จะแปลว่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะครับ That's all right นะครับ ต่อไป no worries no worries นะครับ อันนี้ก็คือไม่ต้องกังวลนะครับ ก็คือไม่เป็นไร ไม่ต้องกังวลนั่นเอง No problem no problem นะครับ ไม่มีปัญหา ไม่เป็นไร My pleasure My pleasure นะครับ อันนี้ก็คือด้วยความยินดี ประโยคเหล่านี้นะครับ ก็คือประมาณว่าไม่เป็นไรนั่นเองนะครับจำให้ได้ด้วยนะครับ จะได้นำไปใช้ได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับยังไม่หมดนะครับ เช่น never mind never mind นะครับ ก็จะแปลว่า ช่างเหอะไม่เป็นไรนะครับ Don't apologize Don't apologize นะครับ ไม่ต้องขอโทษหรอกนะครับ ก็คือไม่เป็นไรนะครับ It doesn't matter It doesn't matter นะครับ ไม่สำคัญอะไรหรอกนะครับ ก็คือไม่เป็นไรนั่นเอง ต่อไป Don't worry about it. Don't worry about it นะครับ ก็คือไม่ต้องกังวลหรอกนะครับ ต่อไป Don't mention it. Don't mention it นะครับ อย่าพูดถึงมันเลยนะครับ ก็คือไม่เป็นไรนั่นเอง That's okay. That's okay นะครับ ก็คือไม่เป็นไร โอเคนะครับ เหล่านี้ก็คือประโยคประมาณบอกว่าไม่เป็นไรนะครับ Never mind. Don't apologize. It doesn't matter. Don't worry about it. Don't mention it. That's okay. That's okay นะครับ ฝึกให้ได้นะครับ จะได้นำไปใช้เนาะ ต่อไปนะครับเรามาดูประโยคนะครับคำชมเชยกันบ้างนะครับ เราสามารถที่จะพูดว่าอย่างไรได้บ้างนั่นเองนะครับ ตัวอย่างประโยคแรกกันเลยนะครับ Good job. Good job แปลว่าทำได้ดีมากนะครับ ดีมากนะครับ Well done. Well done นะครับทำได้ดีนะครับทำได้ดีมากนะครับ ต่อไป You are amazing. You're amazing นะครับ ก็คือคุณสุดยอดมาก คุณสุดยอดมากนั่นเอง You're incredible. You're incredible คุณช่างเหลือเชื่อนะครับ ก็คือคุณสุดยอดมากเลยนะครับ You're awesome. You're awesome นะครับ ก็คือคุณเจ๋งมาก คุณสุดยอดมากนั่นเอง Good job. Good job. Well done. Well done. You're amazing. You're incredible. You're awesome. You're awesome นะครับ ประโยคเหล่านี้ก็คือประโยคชมเชยนะครับ ต่อไปนะครับเรามาฝึกนะครับพูดประโยคขอบคุณกันบ้างนะครับ ประโยคขอบคุณนะครับ เราสามารถที่จะพูดว่าอย่างไรได้บ้างนะครับ Thanks. Thanks ขอบคุณนะครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยเป็นทางการเท่าไหร่เนาะ Thank you. Thank you ขอบคุณนะครับ อันนี้ก็เป็นทางการขึ้นมานั่นเองนะครับ จะให้พูดนะครับสวยขึ้นมาอีกก็คือ Thank you so much. Thank you so much นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ I can't thank you enough. I can't thank you enough ก็จะแปลว่า ฉันขอบคุณมากๆนะครับ เท่าไหร่ก็คงไม่พอนั่นเองนะครับ โอ้โห เพราะขึ้นมาเลยทันทีนะครับ That's very kind of you. That's very kind of you. ก็แปลว่า คุณใจดีจังเลยนะครับ คุณใจดีมากๆนะครับ ต่อไป I appreciate your help. I appreciate your help.
I appreciate your help นะครับ ก็จะแปลว่าฉันซาบซึ้งมากๆนะครับสำหรับความช่วยเหลือนั่นเองนะครับ โอเค ทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ Thanks thanks thank you thank you thank you so much thank you so much I can't thank you enough I can't thank you enough That's very kind of you That's very kind of you I appreciate your help I appreciate your help อันนี้ก็จะเป็นประโยคนะครับ บอกขอบคุณนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะสำหรับการฝึกพูดภาษาอังกฤษนะครับ แต่ละสถานการณ์นั่นเองนะครับว่า 1 เหตุการณ์นะครับ เราสามารถที่จะพูดว่าอย่างไรได้บ้างนะครับ มีหลายประโยคเลยนะครับ เราสามารถใช้แทนกันได้เลยนะครับ ก็ขอให้ฝึกกันด้วยนะครับ จะได้นำไปใช้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมนะครับ ติดตามด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆเกี่ยวกับการเรียนภาษาอังกฤษง่ายๆนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ มีคำถามอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ก็จะมาตอบทุกคอมเมนต์เลยทีเดียวนะครับ โอเค เจอกัน EP หน้านะครับ อย่าลืมติดตาม EP หน้าด้วยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ